ครับ เมื่อคืนนอนที่นี่ บ้านไม้หลังนี้ในตาดฟานรีสอร์ท ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้านิดๆ อากาศปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เย็นสบาย เหมาะสำหรับการพักผ่อน ผ่อนคลาย พวกเราพักกันแปดคนรวมโชเฟอร์ด้วย มีห้องพักสามห้อง เฉลี่ยก็คนละประมาณหกร้อย ที่พักก็ตั้งอยู่ใกล้ริมเขา ใกล้จุดชมน้ำตกตาดฟานเดินอีกประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตรนี่ก็น่าจะถึงจุดชมวิว เรากินข้าวเช้าชมบรรยากาศตอนเช้าๆก่อนแล้วค่อย ขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อการเดินทางต่อไป ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่ประมาณสักหกโมงนิดๆ ครับบรรยากาศที่นี่พักเป็น หลังเป็นหลังเลยนะครับ เป็นบ้านไม้ หลังหนึ่งก็ประมาณสามห้อง อยู่ริมน้ำตกพอดีเลยครับ มองไปนี่เห็นน้ำตก เหมือนกับที่เรามาเที่ยว ก็มองไปก็เห็นน้ำตกนี่แหละครับ บรรยากาศช่วงนี้เดือนพฤศจิกา ปลายพฤศจิกาก็กำลังหนาว เช้ามานี่ก็ประมาณสิบ เก้าองศา สิบแปด สิบเจ็ดองศานะฮะ อืม เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนหย่อนใจ เป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปที่น้ำตกนะครับ เอ่อ ที่ชมจุดชมวิวน้ำตก น้ำตกนี่อยู่ฝั่งตรงข้าม บรรยากาศที่นี่ ดีครับ ถ้าได้ขนาดนี้ตลอดก็ดี สำหรับน้ำตกตาดฟานนี้ อยู่ที่ปากซอง ซึ่งเราเคยมาบ่อย แต่มาคนละช่วงเวลา ตอนนี้มาตอนเช้า นอนที่นี่แล้วก็ตื่นเช้าๆมาแล้วก็เดินอย่างนี้แหละครับ ถ้ามีเวลาก็ต้องรีบมาจะรอให้พร้อมทุกอย่างก็คงยาก จะรอให้พร้อมทุกคนพร้อมทุกอย่างก็ยาก ใครพร้อมก็มา มาแล้วมาอีกก็ได้ครับ อย่างครั้งนี้มาและครั้งต่อไปก็คงจะพา เอ่อคนที่ อยากมามาแล้วครับ บรรยากาศดีมาก ห้องพักก็ดูเหมือนจะราคาก็พอฟังได้นะครับ เอ่อ ห้องละพันกว่านิดๆนะครับ พันหนึ่งพันสองอย่างนี้ มันมีอยู่สามห้อง ที่อยู่ในหลังเดียวกันนี่แหละ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกหลังไหน อยู่ข้างล่างนั่นก็มีนะ อยู่ข้างล่างนั่นก็มีสองสามหลัง อากาศหนาวเสียงชักเปลี่ยนละ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดชมวิวซึ่งเป็นที่ คนไปคนมาก็จะมาจุดนี้แหละฮะ มาเที่ยวมา ดูน้ำตกความสวยงามของธรรมชาติจุดนี้จะเป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุดทานอาหารเช้าของเราด้วยนะ จะมาโหนสลิง ข้ามไปฝั่งโน้น ก็มาตรงจุดนี้แหละครับ ตอนเช้าๆนี่ไม่มีคน ไม่ค่อยมีคนนะครับไม่มีคนเลย โอ้นี่ยังมีอยู่โอ้ ว่าตื่นเช้าแล้วยังมี คนตื่นเช้ากว่าเราอีก นี่นะฮะน้ำตก นี่น้ำตกเมื่อคืนนี้ไม่เห็นแล้วครับมืดได้ยินแต่เสียง นี่คือน้ำตก ครับช่วงนี้กำลังน้ำพอดีพอดี ตื่นมาตอนเช้านี่สิ่งที่ เราเห็นเราเจอนี่ก็ความสวยงาม ดูแสงแดดส่อง ครับ และตอนเช้าที่พลาดไม่ได้ก็ นี่แหละครับมาเจอมืออาชีพครับ เรากำลังมาเจอมืออาชีพ
มืออาชีพ
อ่า
โอ้เขาเขาเก็บแสงแรกได้แล้ว
มืออาชีพนี่เอ่อเขาไม่ยอมให้ปล่อยให้ โอกาสทองเวลาผ่านไปโดยไร้จุดหมายนะครับ เขา ต่อให้ป่วยแค่ไหนเขาต้องลุกขึ้นมาเดินครับนี่ ไม่ธรรมดาครับท่านนพาพันเพ็งติดตามด้วยหัวหน้าไกด์มือวางอันดับห้า
ตกตกตกอันดับแล้วตอนนี้
อ๋อ <laughs> ยังอันดับสี่อยู่ใช่ไหมชช่วงนี้ไม่มีเกมการแข่งขันไง
เกมการแข่งขันก็เลย
มันเลยจัด <laughs> จัดลำดับอะไร
ผมอ่านผิดอยู่คนเดียวนะครับผมเลยว่า
ครับดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศที่นี่ รู้สึกว่าที่นี่จะปรับปรุงค่อนข้างมากนะครับทางเข้าทางออก ดีมากเลย นี่คือสลิงจุดโหนสลิงครับ ไหนอยู่ตรงไหนครับ อืมจะเห็นเล็กๆนะฮะจะเห็นเล็กๆนะ เห็นไหมฮะอยู่กลางลวดสลิง ไปดูอากาศตอนเช้านี่ก็เป็น แนวของการชมวิวทิวทัศน์ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ได้มาแล้ว ก็ทำอะไรให้มันประทับใจซะหน่อย
ไหนๆก็ได้มาแล้วขึ้น zipline สักหน่อยวันนี้
นี่ก็มือยูทูบเบอร์นะครับ ปกตินี่เขาจะยูทูบเบอร์ในเฉพาะการทำอาหารวันนี้เปิดโลกทัศน์หน่อย ออกออกมาถ่ายทอดอยู่
แสงแรก
ที่ตาดฟาน บรรยากาศนี่ถ้ามีบ้านลักษณะนี้ก็คงดี แต่ว่าก็คงจะดูแลยากแล้วครับ ต้องคนมีกระตังจริงๆ ถึงจะดูแลรักษาได้สะดวก จ้างคนมาดูทำโน่นทำนี่พักผ่อน เพราะว่าคุณค่าแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านไปนี่ จะมีคุณค่าสำหรับ คนที่ มีความคิด หรือว่าต้องการให้ความคิดที่ปลอดโปร่งนิ่งเงียบ เราก็จะคิดอะไรได้เยอะ นะครับ เพราะว่าเวลา หรือว่าธรรมชาตินี่มันมันก็จะช่วย support ตรงนั้นได้ทำให้ความคิดนิ่ง สงบได้ เสียงเริ่มเปลี่ยนครับ ตอนนี้เสียงเริ่มเปลี่ยนอ่ะลองเดินเข้าไปดูใน ร้านกาแฟสักหน่อย มีอะไรเอ่ย อืม <laughs> เปิดตรงไหนเนาะ ครับนี่เป็น ตะข่ายนะครับ ปกติมันจะเป็นกระจก ถ้าประหยัดลงมาหน่อยก็ตะข่ายที่แข็งแรง ครับ นี่เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งจุดบันทึกภาพบันทึกความทรงจำก็อยู่ตรงจุดนี้ครับ ก็สัมผัสน้ำตกใกล้ขึ้น แล้วเป็นมุมที่เห็นอีกมุมหนึ่งลักษณะหนึ่ง ครับ สะท้อนแสง สะท้อนแสงนะครับ ครับที่นี่เป็นบรรยากาศที่ตาดฟานนะครับ ตาดฟานน้ำตกตาดฟานนะครับ เขาจะมีหอพักไอ้เขาจะมีรีสอร์ท ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับบรรยากาศดีมาก ก็ใช่ว่าจะเป็นการโฆษณาแล้วครับ แต่มีอะไรดีๆก็บอกกัน เผื่อมาเที่ยวแล้วหาที่ไปไม่ได้ก็อืม หรือหาที่พักไม่ได้ก็มาที่นี่ ก็จะไปเจอบรรยากาศอีกแบบหนึ่งช่วงนี้อากาศกำลังดี เหมาะสำหรับการไปมา แต่ก็ยังว่าครับ สะดวกตอนไหนมี สบายใจตอนไหนก็มาได้ อย่ารอให้พร้อม เพราะว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่นี่ไม่รู้เวลาไหน มาได้มามาแล้วมาอีก ทุกที่เลยนะครับสถานที่ท่องเที่ยว จริงๆแล้วในประเทศไทยนี่ก็เยอะครับ ในประเทศไทยเรานี่เยอะแล้วก็สวยกว่านี้ก็มีเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกไปตรงจุดไหนแล้วก็ประทับใจตรงจุดไหนมันก็มีที่ แต่ละแห่งที่บรรยากาศสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอยู่พอสมควร ครับตอนนี้กำลังเดินไปอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมทางเข้ามา เดินย้อนกลับขึ้นไป จะเจอบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ลองไปสัมผัสดูครับ แต่ก่อนนี่เป็นหินลูกรังเขาปูหินลูกรัง เดี๋ยวนี้มาใช้อิฐแดงมาปูก็ดูดีขึ้นครับดูดีขึ้น ครับชื่ออะไรหนู
ชื่อตามน
โอ้ตามน
อะไรนะ
ตามน
ตามนโอ้โห
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ได้ได้อยู่ที่เสิร์ฟอยู่บ่
โดย
อืมพักที่ไหนนี่
บ้านพัก
อืมบ้านพักอ๋อมีบ้านพักอย่างดีเลย
ตั้งชื่อว่าตามนนี่ย้อนว่าตากลมมันบ่
<laughs> ครับ เจอพนักงานที่นี่ครับ ก็เซลล์หน่อยเป็นธรรมชาติ ไม่มีอะไรหรอกครับสบายสบาย ครับเดินดูบรรยากาศต่อครับ อันนี้กอไผ่ใครไปใครมาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละครับ กอไผ่ก็เริ่มโทรมแล้ว <laughs> เพราะว่ามันคงอายุหลายปีแล้วล่ะ อายุหลายปีนอกจากจะปรับเปลี่ยนใหม่ หรือขุดลอกใหม่ แต่ตอนนี้เริ่มที่จะดู ดูดำไปละก็คงเป็นไปตามอายุของ เง่าของมันนะครับ ครับ ที่จริงทางออกเขาไปทางนี้นะครับทางออกแต่ว่าเราจะไปทางนี้ อันนี้ก็คงเป็นรถ ผจญภัย คงมีน้ำที่เล่นน้ำอะไรสักที่หนึ่ง นี่เป็นประตูทางเข้าครับ ถ้ามองย้อนกลับลงไป ภาพก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับตอนที่เราเข้ามาเที่ยวตอนเช้าตอนกลางวัน เราจะเดินออกไปดูบรรยากาศข้างนอกก็คงยังไม่มีอะไรมาก ผู้คนก็ยังไม่มาก อันนี้รู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงขึ้นใหม่ผมมาแต่ก่อนนี่กำลังก่อสร้าง ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ครับ เรียนไว้ก่อนนะครับนี่ไม่ใช่เป็นการประชาสัมพันธ์ จุดท่องเที่ยวให้ใครแต่ว่าเป็นการ ให้ชมบรรยากาศ ไหนๆก็มาแล้วก็เลยแชร์ แบ่งปันความประสบการณ์แบ่งปันความรู้สึกดีๆ อันนี้คงเป็นต้นทุเรียนต้นทุเรียนต้นนี้หลายปีแล้ว ก็คงจะตามมีตามเกิดมั้งดู ตรงนี้เป็นที่ขายของตอน ตอนนี้ก็ยังไม่มีคน เช้าเช้าอย่างนี้ยังไม่มีคนครับ เฮ็ดหยังน้อ นี่เป็นบรรยากาศร้านค้า
กินได้โอเคค่ะกินฟรีเลย
อืม